สวัสดีครับเด็กๆ เรื่องที่จะเรียนต่อไปนี้นะครับก็คือเรื่องการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมครับ เด็กๆครับการอ่านแผนภูมิรูปวงกลมจะมีลักษณะการอ่านอย่างไรนะครับก็โดยใช้คำถามนะครับตั้งเป็นคำถามขึ้นมาแล้วถามเด็กๆนะครับเตรียมตัวนะครับ เรามาดูรูปแรกนะครับ แผนภูมิรูปวงกลมอันนี้นะครับก็คือการแสดงค่าใช้จ่ายประจำเดือนกันยายนของนาที เรามาดูนะครับว่าแผนภูมินี้นะครับแสดงอะไรบ้างเห็นไหมครับมีค่าไฟฟ้านะครับค่าอาหารค่าที่พักค่าโทรศัพท์แล้วก็เงินฝากธนาคารแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับมีค่าน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นดูว่าคำถามมีอะไรบ้าง คำถามแรกเดือนนี้นาทีมีรายได้ทั้งหมดกี่บาท เด็กๆจะทำยังไงครับ เราก็ต้องบวกหมดเลยใช่ไหมครับเราก็บวกไปทีละตอนเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับก็คือค่าเงินฝากธนาคาร บวกด้วย หนึ่งหมื่นสองพัน บาทคือค่าที่พักและบวกด้วย หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทคือค่าใช้จ่ายอื่นๆเห็นไหมครับแล้วก็บวกด้วย เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทก็คือค่าอาหารแล้วก็บวกอีก แปดร้อยห้าสิบ บาทเป็นค่าไฟฟ้าบวกอีก สองร้อยสี่สิบ บาทก็คือค่าน้ำ ตอนนี้บวกอันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเจ็ดร้อยหกสิบ บาท เอาละเมื่อเราเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันเราก็บวกไปทีละหลักนะครับ บวกทั้งหมดไปทีละหลักเด็กๆลองบวกดูนะครับเอาละครับ เพื่อประหยัดเวลาเราบวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ได้ ห้าหมื่น ครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าเดือนนี้ นาทีมีรายได้ทั้งหมด ห้าหมื่น บาทครับ คำถามต่อไปครับค่าใช้จ่ายใดของนาทีน้อยที่สุดครับแล้วเป็นเงินกี่บาท เด็กๆตอบได้ไหมครับค่าอะไรครับน้อยที่สุด ค่าน้ำแล้วกี่บาทครับ สองร้อยสี่สิบ บาท ต่อไปคำถามต่อไป ค่าใช้จ่ายใดของนาทีมากที่สุดครับแล้วเป็นเงินกี่บาท ตอบได้ไหมครับก็คือค่าใช้จ่ายอื่นๆกี่บาทครับ หนึ่งหมื่ มื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท คำถามต่อไป เดือนนี้นาทีนำเงินไปฝากธนาคารคิดเป็นเศษส่วนได้เท่าใดของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ให้คิดเป็นเศษส่วนนะครับ หนึ่งหมื่น ส่วน ห้าหมื่น เพราะว่า นี่คือเงินฝากธนาคาร ห้าหมื่น คือจำนวนเงินทั้งหมด เราสามารถทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้ไหมครับ ก็เอา หนึ่งหมื่น มาหารใช่ไหมครับ ทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้ หนึ่งหมื่น หารด้วย หนึ่งหมื่น ได้หนึ่ง ห้าหมื่น หารด้วย หนึ่งหมื่น ได้ห้า ก็จะตอบเศษหนึ่งส่วนห้า ก็ตอบว่าเศษหนึ่งส่วนห้าของค่าใช้จ่ายทั้งหมดครับ ค่าอาหารคิดเป็นร้อยละเท่าไรของค่าใช้จ่ายทั้งหมด ค่าอาหารก็คือ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็คือ ห้าหมื่น ก็คูณได้หนึ่งร้อย เพราะคิดเป็นร้อยละใช่ไหมครับ ถ้าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยบาทนั่นเอง ก็จะเป็น เจ็ดแสนห้าหมื่น หารด้วย ห้าหมื่น เจ็ดแสนห้าหมื่น หารด้วย ห้าหมื่น แล้วได้เท่าไหร่ครับ เด็กๆคิดสิครับ ใครตอบ สิบห้า ถูกต้องนะครับ เราก็ตอบร้อยละ สิบห้า ต่อไปดูแผนภูมิอันนี้นะครับ เป็นแผนภูมิรูปวงกลมแสดงจำนวนผู้ปกครองนักเรียนที่ประกอบอาชีพต่างๆ คราวนี้แผนภูมิอันนี้จะใช้พื้นที่แสดง ปริมาณของ เป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ ไม่ใช่เป็นจำนวนแบบเมื่อกี้นี้แล้ว คราวนี้ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับ อ่า โจทย์ถามว่าผู้ปกครองประกอบอาชีพใดมากที่สุดครับ ประกอบอาชีพอะไรครับ ประกอบอาชีพรับจ้างนะครับ เห็นไหมครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผู้ปกครองประกอบอาชีพใดมากที่สุดกี่เปอร์เซ็นต์ เราก็ตอบว่าอาชีพรับจ้าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อไปผู้ปกครองประกอบอาชีพใดน้อยที่สุดครับ และกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ก็ประกอบอาชีพ รับราชการ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปดูโจทย์ข้อนี้ ถ้ามีผู้ปกครองทั้งหมด ห้าร้อย คน จะเป็นชาวนากี่คน ในแผนภูมิเป็นชาวนาเศษ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของผู้ปกครองทั้งหมด นั่นหมายความว่าถ้าเราจะคิดคำนวณนะครับ เศษ ยี่สิบห้า ส่วนหนึ่งร้อย ของผู้ปกครองทั้งหมด ห้าร้อย คน นะครับ เราก็คูณด้วย ห้าร้อย ยี่สิบห้า คูณ ห้าร้อย นะครับ ก็จะได้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย หารด้วย หนึ่งร้อย ได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ก็จะตอบว่าเป็นชาวนา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน คำถามข้อต่อไป ถ้าผู้ปกครองทั้งหมดแปดร้อยคนจะเป็นนักธุรกิจกี่คน เราก็แปลความหมายออกมาว่าเป็นนักธุรกิจเนี่ยเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยของผู้ปกครองทั้งหมด ผู้ปกครองทั้งหมดมีเท่าไหร่ครับแปดร้อยคน ก็เป็นเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยแล้วคูณด้วยแปดร้อย สิบห้าคูณแปดร้อยได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ส่วนหนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นสองพัน หารด้วยหนึ่งร้อยก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบคน อ่าตอนนี้เราได้แล้วนะครับคำตอบก็คือเป็นนักธุรกิจหนึ่งร้อยยี่สิบคนครับ เรามาดูคำถามต่อไปเลยนะครับ ถ้ามีผู้ปกครองทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คนจะเป็นชาวนาและชาวสวนกี่คน คราวนี้ถามสองอย่างรวมกันใช่ไหมครับ ชาวนาและชาวสวนรวมกันก็คือ เศษสี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยชาวนาเท่าไหร่ครับชาวนายี่สิบห้าเห็นไหมครับชาวสวนยี่สิบรวมกันก็จะเป็นเศษสี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยของจำนวนทั้งหมด เราก็นำมาคูณกับ หนึ่งพันสองร้อย เศษสี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณ หนึ่งพันสองร้อย สี่สิบห้าคูณ หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็ได้ ห้าหมื่นสี่พัน ส่วนหนึ่งร้อย ห้าหมื่นสี่พัน หารด้วยหนึ่งร้อย ก็ทศนิยมสองตำแหน่งใช่ไหมครับก็จะเท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบ ดังนั้นเราก็จะตอบว่าชาวสวนและชาวนาห้าร้อยสี่สิบคนครับ เด็กๆครับ การอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนะครับเราจะพิจารณาดูว่าแผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยบางทีนะครับเขาจะใช้พื้นที่ของรูปวงกลมเนี่ยนะครับแสดงปริมาณของข้อมูลที่เป็นจำนวนนับ นะครับ เราก็ต้องดูตามจำนวนนั้นนะครับแล้วเปรียบเทียบดูพื้นที่ของรูปวงกลมซึ่งแสดงปริมาณที่แตกต่างกันเราจะสังเกตจากพื้นที่ก็ได้ถ้าเรา จะดูว่าพื้นที่เนี่ยใดมากที่สุดพื้นที่ใดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไปสังเกตที่จำนวนเราก็สามารถที่จะอ่านแผนภูมิรูปวงกลมนั้นได้แต่บางครั้งนะครับแผนภูมิรูปวงกลมก็ใช้พื้นที่ของรูปวงกลมแสดงอัตราส่วนในลักษณะของหนึ่งร้อยนะครับหรือร้อยละ นะครับหรือเปอร์เซ็นต์นั่นเองนั้นก็จะแบ่งส่วนของรูปวงกลมออกเป็นส่วนต่างๆนะครับแต่ข้อมูลทั้งหมดที่แสดงเป็นเปอร์เซ็นต์รวมกันต้องได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้ากำหนดมาให้ว่าจำนวนทั้งหมด มีเท่าไหร่เด็กๆครับเราก็เขียนร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นั้นในรูปของเศษส่วนนะครับแล้วก็นำไปคูณกับจำนวนทั้งหมดที่โจทย์กำหนดให้คำนวณออกมาเราก็จะได้คำตอบของโจทย์ที่ถามเรา เด็กๆครับคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องยากมันฝึกฝนและทำบ่อยๆเด็กๆก็จะเก่งคณิตศาสตร์ครับ